เรียบร้อย โอ้ รถไป มา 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 คือเพิ่นเห็นตำแหน่งเพิ่น มา กลับแล้ว โอ้ย มา
มันลบไม่ ผมต้องขึ้นมาใหม่
เออ จัดไป หัวหน้าติม ใส่มอง อันนี้คำดอก โธ่ เป็นหนุ่มหนองหานตัวนี้ไหม มาตรฐานเหรอวะ <laughs> เออ ฐาน
เอาฮอดนั่นก็พอ
เออ
เอาฮอดหัวนี่บ่
เอาฮอด ฮอดดังพ่อ
ไป ตัวใหญ่แท้ เอาบ่ได้แท้ก็ไปซื้อห้ำมาเฮา แผนสอง <laughs> หวาน เออ
มันย้อนความ
เออ
ย้อนตัวมาแล้วก็
เอามาอีก อุปกรณ์มีเท่าไหร่คนมา <laughs> เออ ไว้ใจ
แต่ว่ามันถึงหัวขวนอยู่ครึ่ง
<laughs> เขาว่าได้เด้ <laughs> เออ เออ
แต่ว่าเขามาใส่เบ็ด
ของแท้พี่น้อง โอ้ย ใส่ด่าง ใส่มอง มันนี่ เลิกงานยามแลง ใส่มองตัว มาขนข้าวขนน้ำปุ่น กับหัวหน้าติมเพิ่นน่ะ อ๋อ มาตรฐาน โตใหญ่แท้ อีกกับตำบักหุ่งแลงเนี่ย ถึงน้ำดูเลย น้ำดีตัวนี้แห้งอยู่เนาะ
เห็นลักบ่
เห็นบ่
ลักก็เสียบไป
คล้องไว้แล้ว
เอาห้ำบ่เฮา ห้ำบ่บานบ่
อันนี้ละ ตัดจิกดัง
เออ ของแท้อีหลีว่ะ น้ำ โอ้ย นี่แหละผู้ใดว่าลำบาก ผู้ใดว่าเป็นทหารสำบาย เบิ่งดูนี่ ผู้มีแนวกินก็ได้มาหาปลากินนี่ พี่น้อง
เห็นมีขวดน้ำมันตรง
เออ อันนี้บ่อยากได้ อันสีนั่นตัวพอ
เนี่ยว่าน่ะเห็น
กันกับเห็นหน้าผมมีแต่หยา